สวัสดีครับน้องนที นี่ลูกค้าประจำเลยนะครับ นี่คนเป็นครูเห็นเลี้ยงลูกแบบนี้แล้วก็อดไม่ได้ ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ เนี่ยออกสื่อหน่อยครับ เลี้ยงลูกได้ดีมาก ซึมซับในอาชีพ ในกิจการนะครับที่เด็กเติบโตขึ้นมาเนี่ยนะจะได้มีความรู้ความสามารถนะฮะเก่งขึ้นนะฮะเก่งขึ้นเก่งขึ้นเลยทีเดียว แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยนะนี่รู้ที่มารู้ที่ไปนะครับ ก็จะชอบกินผักนะฮะซื้อตลาดซื้อที่อื่นก็ไม่ค่อยจะมั่นใจสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าซื้อผักจากบ้านน้องนทีเนี่ยนะโอ้ยลูกค้าประจำเลย บอกแต่ละรุ่นออกมาจำหน่ายนะถุงละ 50 บาทนะฮะ2ถุง 100 บาทนะประจำเลยนะครับ งวดต่อไปนี้ก็เตรียมไว้นะจองล่วงหน้านะ2ถุง 100 บาทเหมือนเดิมนะครับ ก็รวมๆผักมามีทั้ง green oak red oak cos แล้วก็อะไรฟิลเล่อะไรเนี่ยนะฮะ